สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะครับผมกับปืน camo นะครับผม MSG เก้าสิบ นะครับผม DMR นะเฮ้ยสอง ตัวที่สามโอ้โหไม่ได้ครับผมมามีดหน่อยละกัน ฟันไม่โดนโอ้โหฟันไม่โดนเลยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยฟันไม่โดนเลยอ่ะโอ้โหเรียบร้อยไปครับผม เอาใหม่นะครับผมเราคงไม่ใช่สายมีดนะ ยิงเอาดีกว่านะครับผมเพื่อนนะเฮ้ยด้านหน้า
Special point.
เห็นแตกนะครับผม เฮ้ยด้านหลังยิงโอเคหัวแตกครับผมสิบสองแล้ว ไม่ตายครับผมวิ่งเฉยเลย ตอนนี้เลือดเหลือสิบสองนะครับผมไม่เป็นไรครับผมเล่นสไนเรา body เยอะอยู่เราก็ถึกๆนะครับผมเพื่อน ปืนนี้คือผมโคตรชอบเลยนะเพื่อนๆเป็นปืนสไนรัวที่แบบเล่นสนุกมาก เสียงยิงโคตรมันแต่ผมจะเลือกยิงใครดีหลังมาลอยครับผมเพื่อนๆเฮ้ย โอเคเหรียญแตกครับผม เหมือนด้านซ้ายมือได้ยิงนี่ไง โอเคเหรียญแตกที่สามนะครับผม เก็บสองตัวที่สาม ลมเกินลนเกินนั่นแหละเพื่อนๆเราก็ยังได้ที่สองแบบฟุกๆนะครับผมเพื่อนๆนี่ เฮ้ย ให้ผมยิงตัวนี้ก่อนเพื่อนอย่าเพิ่ง เกิดสักไกลเลยทีนี้ด้านขวามือนี่ไงโอเคที่ประจำนะครับผมเพื่อนๆเกิดประจำเลย เฮ้ยด้านหน้าเมื่อกี้เห็นผ่านไพ่ด้านหลังอีก นนขาอยู่โอ้โหลนเกิน กระสุนโดดไป บนฟ้าเลยเก็บสองครับผม กลัวด้านเกิดด้านขวามือนะผมเฮ้ยหลังหักครับผมเก็บสองครับผม หาผู้โชคดีด้านหน้าโหไม่โดนโอ้โห กระสุนนัดแรกไม่รู้ไปไหนโอเคได้อยู่ ในโกดังมีครับผมเกิดมาพอดีลูกกระสุนเหลือหนึ่งนัดเลือดเหลือสิบเอ็ดครับตอนนี้ยังไงก็ไม่รอดเพื่อน โอเคได้อยู่นะโอเคในหนึ่งตัวพอนะครับผม ก็ยังได้ที่หนึ่งแบบฟุกๆนะครับผมเพื่อน หลังหักแน่นอนอย่างนี้ครับผม ด้านซ้ายเอ้าไกลๆโอ้โหไม่ตายครับผมด้านหน้าก็มีนัวเกินครับผมได้อยู่ ในเข้ามาดีครับผมตัวนี้แหละที่ผมยิงไม่ตายเมื่อกี้นะครับผมเพื่อน ใส่ลูกพร้อมแล้วผมมา เหลือเหลือสามสิบหกนะตอนนี้โอเคได้อยู่หนึ่งตัวครับผม ในโกดังว่าไงมีครับผมโอเคไม่ตาย แต่งแน่นเกินโอ้โหเกิดข้างคอมมาผมอ้าว เดี๋ยวก็ยังได้ที่หนึ่งนะครับผมเพื่อนแบบฟุกๆเลย โอเคนัดเดียวพอครับผมเฮ้ยในโกดังมีลมหนึ่งนัด นัดนี้ไม่ลมครับผมได้อยู่นะ โอเคเก็บสองครับผมโอ้โหลมเกินครับผมเพื่อน มาไงครับผมด้านหน้าเฮ้ยไม่โดน โอเคหัวแตกครับผม เกิดด้านหน้า ยิงไม่โดนได้ไงโอ้โหจะได้อยู่แล้วผมถึกจัดครับผมเมื่อกี้ คนยิงผมด้านขวาเมื่อกี้กำลังนัวกันสงครามมีด แต่ทำไมผมยิงไม่โดนเลยเนี่ยได้อยู่นะ โอ้โหเอ๊ะเฮ้ยด้านหลังยิง โอ้โหยิงโดนอยู่ครับผมเพื่อนๆ แต่ body ผมเยอะครับผมยิงไม่ตายหรอกนัดเดียว ในโกดังมีได้ยินเสียงโคตรนัวยิงก็ไม่โดนนัดที่สองนัดที่สามครับเพื่อนๆโอ้โหตายเองครับผม ยังได้ที่หนึ่งอยู่นะเพื่อนๆนะยังตายน้อยๆนะผมไม่เกินสิบนะก็ถือว่าดีนะผม เอาด้านซ้ายยิง ผมขอตัวนี้ก่อนเอาเกิดอีก กระสุนละสองนัดนะมาโอ้โหยิงไม่โดนแล้วเพื่อนๆเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเหลืออีกสองตัว สองตัวครับผมด้านซ้ายมือมีได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้ โอเค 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 ได้หนึ่งตัวครับผมเพื่อนๆมา เหลืออีกหนึ่งตัวนะ ชนะเลยครับผมซิงเกิลดวลซิงเกิลสไนนะผมเฮ้ยนั่นนะ ขอนัดเดียวพอ โอเคประมาณนี้นะผมอยากให้ชมคลิปสนุกๆนะครับ